พร้อมโยนเปล่า
ไม่พอเว้ย
บิ๊กนะครับบิ๊ก คุยโทรศัพท์ใหญ่ถึงหล่อๆถึงหล่อๆ ไอ้หวานกันหน่อยแล้ว ออกสื่อหน่อยเพนครับเพน ยานนะยานยาน เดี๋ยวถ่ายคู่กับเพนหน่อยแล้ว
ว่าต่อให้
โอ้โห มีขอกำลังใจกันเปล่า โอ้โหทนายหล่อๆ โอ้ไป โอ้โหฟันหล่อครับ
มันวิดีโอนี่ มันคือวิดีโอนี่
โอ้ อ๋อ เย้ ดีใจเลยเด้ดีใจหน่อยไอ้